สวัสดีครับ Facebook Live ประจำวันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2559 ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับวันนี้มีปัญหาทั้งทางเทคนิค และก็เวลาพอสมควรเพราะว่าผมได้ติดตาม การพิจารณาของศาลปกครองกรณีของ Peace TV ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับขออนุญาตแจ้งท่านทั้งหลายได้รับทราบว่า ในวันนี้ศาลปกครองสูงสุดได้อ่านคำวินิจฉัยเดิม นะครับกรณีที่มีการเพิกถอนใบอนุญาต ครั้งแรกนี้นะครับและก็ศาลปกครองให้การคุ้มครอง ต่อมากสทช.ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด วันนี้ศาล ปกครองสูงสุดได้อ่านคำวินิจฉัยยืนตามศาลปกครองกลาง นะครับให้การคุ้มครองการเพิกถอนใบอนุญาตของ Peace TV และท่านก็ได้หารือเนี่ยนะครับทั้งตัวแทนของกสท.หรือกสทช.และสถานีพีท โดยได้ความแนะนำว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับควรจะดำเนินการผ่านช่องทางของศาลเพราะอยู่ระหว่างการคุ้มครองชั่วคราว และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทางกสท.ยังไม่มีหนังสือเป็นเอกสารที่เป็นคำสั่งชัดเจน และก็แนะนำว่าให้กลับไปพิจารณาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกผมเอง ก็คงจะได้ปรึกษาหารือถึงข้อแนะนำอันนี้ หลังจากได้เห็นคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดแล้วที่ให้การคุ้มครองชั่วคราว ส่วนขั้นตอนเนี่ยนะครับถ้ากสท.ต้องการจะยืนนะครับปิดเหมือนเดิมนั้น เราเองก็เห็นว่านะครับก็คงจะได้ใช้สิทธิ์ร้องคุ้มครองฉุกเฉิน นะครับคุ้มครองชั่วคราวและมีการไต่สวนฉุกเฉินกันต่อไป นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้รายละเอียดว่ากันตอนรายการข่าวนะครับ เรื่องของรัฐธรรมนูญ วันนี้เนี่ยนะครับผมพูดในหัวข้อว่า กฎหมายสูงสุดต้องเป็นประชาธิปไตยสูงสุด ถ้ากฎหมายแม่บท นะครับไม่เป็นประชาธิปไตย กฎหมายลูกก็ไม่เป็นประชาธิปไตย รวมกระทั่งกฎหมายหลานซึ่งเป็นพระราชบัญญัติธรรมดานั้น ก็ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะถ้ากฎหมายลูกเป็นประชาธิปไตย ก็จะไปขัดกับกฎหมายแม่ที่เป็นเผด็จการ กฎหมายหลาน นะครับเป็นประชาธิปไตย ก็จะไปขัดกับกฎหมาย นะครับ ยายหรือญาติ ที่ เป็นเผด็จการ ดังนั้น หลักใหญ่ใจความก็คือว่าการดูรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ได้อธิบายว่า ประเทศใดมีรัฐธรรมนูญประเทศนั้นจะเป็นประชาธิปไตย แต่เนื้อหาของรัฐธรรมนูญ จะบอกว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยหรือเผด็จการ เนื้อหาของรัฐธรรมนูญไปดูที่อะไรครับ ไปดูที่อำนาจ ว่าอำนาจเป็นของประชาชน หรืออำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน ผมเองเห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้อำนาจมิได้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่มาของสส บัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่ามีผู้แทนสองประเภท นี่ก็เป็นเรื่องยากกันอยู่แล้วที่จะให้พรรคการเมืองได้คะแนนอย่างเป็นเอกภาพ ที่มาของวุฒิสภา ชัดเจนก็คือมาจากการแต่งตั้ง แม้ว่าจะมีสองช่องทางแต่ปลายทางก็คือคสช. 250 คน องค์กรอิสระ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แต่งตั้งครบถ้วนแต่ว่า ถ้าองค์กรใดเนี่ยนะครับมีคนครบวาระ ผู้ที่แต่งตั้ง ก็คือวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง ดังนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่ายังไม่มีคำถามพ่วง ก็มีประตูเปิดให้กับนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกอยู่แล้ว แต่ยิ่งถ้ามีคำถามพ่วงเนี่ยนะครับยิ่งง่ายใหญ่ เอา250เนี่ยนะครับไปบวกกับ500แล้วก็หารครึ่งเนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นคำตอบว่า นายกมาจากการเลือกตั้งไม่มีโอกาสจะเป็นไปได้เลย ต่อมาก็คือว่า ปัญหาเนี่ยนะครับต่างๆที่พยายามอธิบายว่า ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ย จะไม่มีเรื่องพรบสุดซอย พูดได้ง่ายว่า ไปขุดเอาผีสุดซอยขึ้นมา แล้วมาอธิบายสร้างความกลัวกับประชาชนว่า ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ไม่ผ่าน หรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ยกรณีผ่าน มีสุดซอยไม่ได้ ทั้งที่เรื่องนี้นะครับพระราชบัญญัติสุดซอย ผมเองเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยและค้านหัวชนฝา แต่เรื่องนี้มันจบลง ไม่ได้เป็นกฎหมาย แม้ว่าผ่านสภาผู้แทนราษฎร แต่จบที่วุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎรไม่หยิบเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่พรบสุดซอยไม่ได้ใช้แม้แต่เพียงวันเดียว ความเป็นกฎหมายก็ไม่เกิดขึ้น นี่คือเรื่องที่เป็นความจริง แต่ถามว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะความบกพร่อง ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมา ผมเองอยู่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแต่การเอาเรื่องที่ไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้เป็นมรรคผลและมีการปฏิบัติจริงมาแลกกับรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั้น ผมเองก็เห็นว่ามันไม่ยุติธรรม กับประชาชนกับประเทศไทย ต่อมาครับ ความจริงเรื่องแนวทางนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐเนี่ย รัฐธรรมนูญปี 50 ก็มี แต่หลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ โอกาสที่คนจะพัฒนาตามวันเวลาเนื่องจากว่า ประเทศพัฒนาเร็วมาก ตอนรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ย มาตรา 190 ที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ประเด็นหนึ่งคือการกรอบเจรจาการค้า ผมเองได้ทักท้วงกันในสภาเวลานั้นว่า ประเทศไทยตั้งกรอบของตัวเองไว้และทำเลยกรอบไม่ได้ ทำให้คู่เจรจารู้กรอบของประเทศไทย วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ การมาอธิบายเรื่องประชานิยม จนกระทั่งกลายเป็นความขลาดกลัว ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ หลายเรื่อง ที่มีการดำเนินการอยู่ในเวลานี้ ความจริงเนี่ยนะครับ ก็เข้าข่ายนโยบายประชานิยม เพียงแต่ว่าประชาไม่นิยม ก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่ประชานิยม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การแก้ไขปัญหาของชาติ รัฐที่มาจากการเลือกตั้งนั้น จะรู้ว่าประชาชนเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร ถ้าไม่ไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่ตรงกับ ความเดือดร้อนของประชาชนนั้น แน่นอนที่สุดครับประชาชน ก็ไม่มีวันจะเลือกนักการเมืองผู้นั้นเข้ามาบริหารประเทศหรือพรรคนั้นเข้ามาบริหารประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ย กรณีการศึกษาเนี่ยในรัฐธรรมนูญกับคำสั่งของคสช.นั้นก็มีความแตกต่าง แต่ทันทีที่รัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยคำสั่งของคสช.เนี่ย นะครับที่ให้15 ปีเนี่ยก็ต้องกลับไปเหลือ12 ปีเหมือนเดิม ผมเองก็เห็นว่าณขนาดนี้ครับ อย่าอธิบายว่านโยบายพื้นฐานแห่งรัฐคืออะไร เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วก็มี เพียงแต่ว่า ขณะนี้ลองดูสิครับว่า เรามีรัฐที่สามารถเนี่ยนะครับออกกฎหมายอะไรก็ได้ คือถ้าไม่มีกฎหมายก็ใช้มาตรา 44 รัฐบาลชุดที่แล้วย้ายข้าราชการ1 คน พ้นทั้งรัฐบาล แต่รัฐบาลปัจจุบัน จะย้ายคนวันไหน ไม่ว่าเวลาเช้าเวลาเที่ยงเวลาบ่ายเวลากลางคืนกันได้หมด สามารถออกกฎหมายได้ทุกข้อ ไม่ให้เป็นอุปสรรคแต่ถามว่าทำให้คนกินดีอยู่ดีได้หรือไม่ ปัญหาก็คือว่า มันไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย ว่าสามารถออกมาตราใด คำสั่งใดได้บ้าง แต่ประเทศที่มันเป็นปัญหาเพราะความน่าเชื่อถือ นะครับที่เราอยู่ภายใต้กติกาของโลกนี้เขาไม่มีให้ประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำนะครับระหว่างเป็นทางการของสหประชาชาติ กับการแสดงความเห็นนะครับของคนไทยที่ไปพบก็จะเห็นบริบทกันอย่างชัดเจน ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับ อุปสรรคที่เราแลเห็นได้อย่างชัดเจนนั่น คือเราเองก็ไม่รู้ว่า ถ้าเราอยู่ภายใต้กติกาอันนี้ เราจะพลิกฟื้นประเทศได้อย่างไรเพราะว่าคนที่มาจากประชาชน ยากที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหาร หลุดเข้าไปเนี่ยนะครับ แก้ไขปัญหาถ้าไม่ตรง นะครับกับข้อห้ามในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ก็จะมีสภาพเหมือนกับรัฐบาลที่ผ่านมา และครั้งนี้หนักกว่ารัฐธรรมนูญปี 50 หลายเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สาระสำคัญที่สุดก็คือว่า ตลอดระยะที่ผ่านมาแม้กระทั่งเรื่องการตีความเรื่องการล้มล้างการปกครองเนี่ย หรือการให้การคุ้มครอง หรือการรับลูกกันเป็นทางเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นปัญหาของประเทศกันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น สาระหลักเนี่ยนะครับถ้าอำนาจไม่เป็นของประชาชนเสียแล้ว เรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็กระทบต่อมา เพราะฉะนั้น ผมเองไม่ได้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเอื้อให้เกิดการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างตรงจุด เพราะประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการกำหนด เพราะความจริงนโยบาย ของพรรคการเมืองเนี่ยต้องมาจากประชาชน นโยบายของรัฐบาล ก็ต้องเอานโยบายที่พรรคการเมือง ที่ชนะการเลือกตั้งที่ได้จากประชาชนนั่นมาเป็นนโยบายของรัฐบาล แต่ว่ากติกาต่างๆนะครับที่ออกกัน จนกระทั่งล็อกเนี่ยนะครับประเทศตัวเองเนี่ย ถ้าคนที่มีอำนาจมากด้วยบารมี เข้ามาเป็นนายกซึ่งต้องเป็นคนนอก กลไกอุปสรรคต่างๆจะไม่เป็นปัญหา แต่ไม่ใช่คนที่ชนะการเลือกตั้ง ในสนามสภาผู้แทนราษฎร เขาจะเป็นนายกได้อย่างเดียวคือเขาคิดฆ่าตัวตายเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ผมเองยังแสดงจุดยืนเหมือนเดิมว่า วันที่ 7 สิงหาพี่น้องประชาชนคนไทย ต้องออกไปกำหนดชะตากรรมของประเทศ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอย่างไร แต่เราต้องสำแดง ให้เห็นว่าประเทศนี้เราต้องเป็นผู้กำหนด ส่วนตัวของผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันที่ 7 สิงหา ไม่ว่าท่านตัดสินใจอย่างไร เราต้องออกไปกำหนด ท่านมีสิทธิ์ที่จะกำหนดประเทศนี้ด้วยตัวท่านเอง ผมได้กำหนดชะตากรรมของผมแล้วด้วยการไม่รับร่าง ร่างผ่านผมไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งนี่เป็นจุดยืนนะครับที่ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับ